อ้าว มาพี่น้อง กินแบบดุดันบ่เกรงใจไผ ยัดไปเลย นี่ คำบักใหญ่หนึ่ง โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ เอ้ย แม่นหยังอ่ะ เอา กินก็ได้ สุดยอด เอาเจ๊ฟ้าสางจัดดู เอา กินบ่คือหมู่เพิ่นนี่ เอาเบิ่ง หยิบแป้งมา ถิ่มเบะลงหนึ่งแผ่น ตามด้วยอิหยังอ่ะ ผักกาดโปะลงไป แล้วก็โปะอีกหนึ่งแผ่นนะ เอา คือกินโพแท้ โอ้ย คือกินคำใหญ่กินโพแท้ จ่งไว้หมู่กินนำแหน่ ไม่ก็ซ่างแล้วเนาะ เฮาย้านบ่อิ่มเนาะ ก็ใส่จังซี่ล่ะ เอา บัดทีนี้ เอา โอ้ย โอ้ย มันมีตีแหลกเบิดละ เอา มา คนย่างไกลไปไกลมาเขาก็แนม ว่าจะแม่นกินโพเนาะ เขาก็ว่า เอา สาม สอง หนึ่ง ยัดเนี่ย ปาติโท โพดโพ มา ขอกินนำแหน่ จักคำ กินแป้งมันก่อน แช่น้ำก็อ่อนๆ นุ่มๆ ดีครับ แป้งถือว่าผ่าน เอาวางก่อน โปะลง ตามด้วย